ว่าไม่จบเท่านี้นะครับบิ๊กโจ๊กบอกเดี๋ยวจะไปล่า สองหมื่น ชื่อเลย ส่งประธานสภาครับยื่นสอบจริยธรรมกรรมการปปชโอ้โหบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมรายชื่อได้สองหมื่น
ค่ะ
ชื่อแล้วบอกว่าเอ้ามีทนายคนดังมาแฉเส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปถึงเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
บิ๊กโจ๊กโอ้เรื่องเก่าเปิดตั้งนานแล้ว
อืม อืม
ว่ากันไปใครอยากเปิดก็เปิดเรื่องเนี่ยอยู่ในสำนวนอยู่แล้วนะครับถามเอ๊ะงั้นเอางี้
อืม ค่ะ
ถ้าทุกอย่างเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกกลั่นแกล้งบิ๊กโจ๊กกลับมาก่อนแต่งตั้งผบตรไหมปีนี้
อ๋อ
ก็ต้องกันยานะ
จะจะทันเหรอ
อ่าสิงหากันยาต้องเสร็จอ่ะเพราะว่าดำรงตำแหน่ง
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาห้าเดือนน่ะ
อ่ะ ทันไหมเออบิ๊กโจ๊กตอบว่ายังไงนะครับบอกว่าการแต่งตั้งเขาว่าไปคนละส่วนกันอ่าไม่เกี่ยวกันอันนี้เรื่องคดีมันต้องยึดหลักกฎหมายไม่งั้นบ้านเมืองเนี่ยไปต่อไม่ได้นะครับอ่ะฟังเสียงบิ๊กโจ๊กหน่อยครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
หลอกมันต้องเข้าไปพบใช่ไหมก็เหมือนที่บางคนไปหลอกนายกอะนะอันนี้คือเข้าไปหลอกคือเข้าเข้าไปพบมันถึงหลอกได้ไงถ้าถ้าเข้าถ้าถ้าไม่พบมันก็หลอกไม่ได้ถูกไหมครับนะเออนะครับก็ต้องเรียนตรงว่า ในเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมเอ่อดำเนินการอยู่ก็เพื่อความเป็นธรรมนะครับนะเออจริงแล้วถ้าอยากเป็นก็บอกผมตรงๆก็ได้ผมจะได้เอ่อบายให้ก็ได้นะไม่ต้องไปใช้วิธีการอย่างนี้นะครับนะเอ่อถ้าเป็นอะไรมาพูดกับผมตรงๆอยากเป็นนะเออผมไม่ได้พาไปกราบเออเออพลเอกเผ่าเสียนะครับนะเออนะครับ
เดี๋ยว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 ช่วงท้ายพูดอะไรอ่ะใครอยากเป็นอะไรอ่ะ
เออ อยากเป็นใครอยากเป็นอะไรเออแล้วก็สมมติสมมติใครอยากเป็นอะไร
ค่ะ
แล้วถ้าเลือกตั้งได้อะประชาชนอยากได้ใครเออ
แล้วถ้าใครอยากเป็นอะไรยิ่งตำแหน่งผบตรคำพูดบิ๊กโจ๊กนะคะ
บิ๊กโจ๊ก ฮะ
มาบอกมาคุยกันดีๆก็ได้
เออ
ท่านใช้คำนี้อ่ะหมายถึงใครอ่ะ
คือคือคือต้องบอกว่าคนที่จะเป็นแคนดิเดตได้อย่างที่บอกไปครับเด็กไม่กี่คนรวมถึงบิ๊กโจ๊กด้วยนะก่อนที่ท่านจะให้ถูกออกจากราชการเนี่ยนะท่านก็เลยมองว่าอุ้ย
ค่ะ อืม
สกัดท่านหรือเปล่าเป็นรองผบตรอาวุโสอันดับหนึ่งและในมุมท่านท่านก็เป็นคนมีผลงานออพอทำงานใหญ่ๆแล้วออกสื่อบ่อยๆก็เลยมีขบวนการเตะสกัดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
แล้วคนที่มาทำคดีคนที่ไปยื่นหนังสือก็ระดับรองผบตรที่เป็นแคนดิเดตด้วยกันทั้งนั้นในมุมบิ๊กโจ๊กนะ
ใช่ใช่
ก็เลยเรียกว่าตอนนี้ปฏิบัติการคือปะฉะดะเลยอ่ะหลายท่านเลย
ค่ะ แล้วเวลาพูดถึงทนายคนดังนะคะจริงคุณผู้ชมคะมันก็มีทั้งสองฝั่งฝั่งที่มาแฉทางฝั่งบิ๊กโจ๊กก็มีแต่ฝั่งบิ๊กโจ๊กที่ไปแฉเส้นทางเงินถึงคนอื่นก็มีหรือว่าถึงผบตรก็มีฮะ
ฮะ ก็มี ไม่มีไม่มีเขาบอกไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวเหรอ
เออก็ทนายพูดถึงทนายตั้มใช่ไหมล่ะพูดได้เขาบอกตลอดเขาแฉเพื่อชาติเขาไม่ได้เป็นเด็กใครไม่ได้ทำเพื่อใครมาโดยบริสุทธิ์ใจนี่นี่ทนายตั้มบอกอุ้ยบอกสื่อไปตั้งหลายคนบอกไปตั้งหลายคน
อ่าอ่า อ๋อ อ๋อ อืม
ไม่เกี่ยวยังไงก็ยืนยันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่ทนายตั้มมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะอ่ะทวนใหม่นะคะไปปปช
อ่า
ไปปปงแล้ว
ครับ
อีกหนึ่งปป
ฮะ
ปปค่ะคุณผู้ชมคะไปตามนัดนะคะวันนี้ทนายตั้มค่ะหอบเอกสารหลักฐานแผนผังสวยเว็บพนันบอกว่า จำแนกมาเป็นกลุ่มๆให้แล้วด้วยไปยื่นที่บกปปปหรือว่ากองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะโดยทนายตั้มนะคะมีการเข้ายื่นหนังสือถึงทางด้านบิ๊กเต่ารองผู้บัญชาการสอบสวนกลางนี่นะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วค่ะเพื่อนำหลักฐานคดีเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master ไปมอบให้กับท่านเพิ่มเติมแล้วทนายตั้มก็บอกว่ามาติดตามความคืบหน้าในวันนี้ที่เคยร้องขอให้ตรวจสอบผบตรบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการได้รับเงินผลประโยชน์หรือไม่วันนี้เดินทางมาเพื่อเอาเหยื่อมาป้อนให้อินทรีว่าอย่างนั้นนะคะ
โอ้โห
ตั้งใจนำหลักฐานมามอบให้กับบิ๊กเต่าหรือว่าอินทรีเต่าทนายตั้มเรียกหลังจากที่ไม่มีความคืบหน้าคดีของผบตรเลยวันนี้จึงทำแผนผังข้อมูลมามอบให้แสดงให้เห็นเส้นเงินที่ได้จากส่วยเว็บพนันออนไลน์และก็ส่วยธุรกิจอีกถึงสิบแปดประเภทค่ะเส้นเงินโยงไปถึงนายตำรวจใหญ่หลายนายโดยเฉพาะคนที่เคยร้องไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะและทนายตั้มก็อธิบายแผนผังที่ตัวเองจำแนกมานี่แหละค่ะบัญชีม้ามีรายชื่อใครบ้างเข้าไปถึงใครบ้างปลายทางไปถึงไหนบ้างอ่ะลองฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
ครับ เออ
เราก็ยัดไปเรื่อยๆครับนะเอาเอาเอาเหยื่อมาให้เรื่อยๆนะครับก็จะให้สังคมที่ช่วยตัดสินเลยนะครับว่าเนี่ยเอามาให้ขนาดนี้แล้วนะนี่ขนาดว่าแบ่งเบาภาระการทำงานของตำรวจไปตั้งเยอะแล้วนะครับก็จะรอดูว่าท่านจะยังไงต่อไปจะทำหรือเปล่านะครับถ้าเกิดท่านไม่ทำเนี่ยทุกคนก็รู้ดูออกแล้วนะว่ามันจะมีการช่วยเหลือกันเองนะครับเพราะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับหรือว่าอะไรยังไงเราเราดู action แต่ละคนเนี่ยเราก็พอที่อนุมานได้แล้วให้ข้อมูลแบบอย่างเงี้ยฝ่ายสืบสวนต้องไปไปขอจากธนาคารนะครับเขาขอเจ็ดวันเขาก็ได้แล้วนะขอไปทีเดียวเลยนะครับไม่ต้องเอามาไล่ทีละคนมันเหมือนดึงเวลานะคนเขามองเกมออกนะทำอะไรมันตรงไปตรงมานะครับเหมือนกับมาตรฐานที่เคยทำมาดีที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวสังคมจะชื่นชมเองถ้าทำสำเร็จนะอย่างที่ผมบอกนะครับผมเรียกลูกพี่เต่าไปตลอดชีวิตเลยนะครับแต่ขอให้กล้าๆก็จะป้อนให้พุงแตกตายไปเลยครับจนกว่าจะ เอาเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในคดีได้นะครับนะก็จะป้อนเรื่อยๆนะครับ
พี่ตั้มสุดท้ายถ้าเกิดเหยื่อชุดนี้อินทรีไม่งับจะยังไงต่อ
เหยื่อไม่ซีนับก็เหยื่อก็จะเน่าครับรังรังเขาก็จะ ดูไม่ได้นะบอกเลยรังก็เละนะครับเพราะว่ามันก็จะต้องมีพวกมดมีพวกอะไรมาตอมเยอะนะ
วันนี้ตั้งใจเอาเหยื่อมาป้อนให้อินซีแต่ถ้าอินซีไม่มารับจะทำยังไงนะคะก็ถามเหยื่อมันก็จะเน่าสิคะแต่อินซีไปไหนไม่รู้คุณผู้ชมคะเพราะช่วงหนึ่งนะคะทนายตั้มก็บอกว่าเนี่ยผมก็พยายามโทรศัพท์หาบิ๊กเต่าจะสอบถามว่าอะทำไมท่านไม่อยู่ที่กองปราบวันนี้ผมก็บอกแล้วว่าผมเนี่ยจะเอาเอกสารหลักฐานต่างๆมาให้ท่านแต่ปรากฏท่านไม่อยู่ไม่ใช่แค่ไม่อยู่เท่านั้นแต่สายผมท่านก็ไม่รับเลยเออ
ครับ ครับ อ่ะอันนี้ยังต้องต่อกันอีกยาวๆเลยล่ะท่านผู้ชมครับน่าจะจบยากเหมือนกันเพราะว่าคุยกับผู้รู้นะครับในแวดวงกระบวนการยุติธรรมท่านก็บอกว่าตอนนี้คดีมัน
ค่ะ อืม
มันเดินหน้าไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันอยู่ๆไปหยุดกลางกลางคันไม่ได้อันนี้อาจจะลำบากหน่อยนะครับ
แล้วก็นิดนึงนะคะ ซึ่งตอนนี้เอาจริงคือความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น
ฮะ
แล้วก็มีการออกมาอ่ะมันก็เห็นชัดแล้วว่าใครอยู่ข้างใคร ถ้าไปไม่ได้สู้กันแค่สองคนแต่ถ้าใครไปก่อนไปทั้งแถวนู้น
อืม อ่า
เออ หรือว่าอีกแถวนึงไปก็ต้องไปทั้งแถวนี้ ก็ลองดูก็รอดูนะคะจะเป็นการ
ก็ ก็ถึงบอกว่า
วัดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
มันเลยจบ